Talking to the moon，放不下的理由，是不是会担心变成一只野兽？ Walking on the roof，飞心跳的节奏，是不是会暂停在世界的尽头？
อยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยากกินอะไรก็กิน เหนื่อยก็พัก อย่าไปใช้ชีวิตให้มันยาก แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ
เที่ยวไปเถอะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีเงินเก็บ เพราะไม่เที่ยวก็ไม่มีเงินเก็บอยู่ดี
แนะนำให้สั่งกาแฟหวานน้อยฮะ เพราะคนที่ยืนคอยหวานนะเขาว่า
หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอน
สุดท้ายแล้วความสุขจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างตามที่ต้องการ แต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วใช้ชีวิตต่อไปได้แบบ ไม่ต้องแบกอะไรให้หนัก
ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเราคาดหวังให้น้อยลง เลิกคิดถึงอดีต อยู่กับปัจจุบันให้มาก แล้วอย่าไปกังวลถึงอนาคต มีความ